ในแข่งให้มาบอกคณะกรรมการนะครับครับผมบอกครูแข่ง
ไปห้องห้องไปหุ่นนี่เข้ามาที่รี่เลยเอา
เอาอย่าออกลูกอย่าออกอย่าออกแข่งหลายลูกแข่งหลายโอ้ยหางคือเรื่องไหนเนาะอ่าสมบูรณ์ทุกอย่างนะ สมาชิกนะ ปุ๊ดแล้วเบาเลย หมายเลขห้าสิบห้านะ ดูระดับรูองศาเนื่องจากว่าเป็นบั้งไฟดึงหางอ้วอ้วแวะแวะนะครับ
กูใต้
ให้เขาปล่อยก่อน
เอาเมื่อวานก็ตาอ้อนนั่นละปล่อยให้สามร้อยเก้าสิบสามเอาตัวนี้ก็ให้มันมัน
อ่า อ่า
กรรมการไปเป็นตำแหน่งบังไฟเจ้าของ
เจ็ดเอ็ด
หางสั่งย่อยสิทธิ์ให้นะครับ
โอ้ย คือดาแลเดี๋ยวนี้
เจ็ดสิบเอ็ด
แก้ไข
เบอร์โบกเจ็ดสิบเอ็ดคิวหกสิบแปด
เจ็ดสิบเอ็ด
เอาสิได้มีโอกาสแก้ไขบังไฟเฮา
อ้า
โอ้ยที่นี่อีกแล้ว
อ้า
ที่นี่อีกแล้วของโดนัทเออ
ไปไป
ว่าท่านได้จูดอยู่โอ้ย กูจะนางก็นาเลย
เอาไปหลุนน้ำกำก้านบันนี้ครับ
บินจำดีเนาะ
ลำโต้บินจำแต่ว่าหัวกด โอ้ย เสียดายดีครับ เจยหน่อย เจยหน่อย เอาอยู่กับเรดาร์นี่ครับ โอ้เรดาร์หลายแห่งมันนี่เอา
โอ้ยเบาดีเด้อเบอร์หก
เอาครับ ไปหลุนน้ำเรดาร์น้ำครับ ว่ามันสิออกเวเวลาใดโอ้ย เสียดายเด้พี่น้องหัวกดลงเลย
สามสอง
อ่ะ
สามสอง
ชมบรรยากาศสนามครับ
สองสามสองเบอร์หก
กว้างเป็นกว้าง
เบอร์ไหนหกที่หกอ้าวก็ถือหกก็หกหกเอา
ที่มันสัตว์ไปมันมันเงียงจังสี่
เงียงครั้งหนึ่งวะอย่างนี้บ่ต้องที่นั่น
นี่ เออบ่แล้ว มันลงเงียงจังสี่ เออ ลงดีมันหังเงียง
แต่ลงอย่างเงี้ยงเว้ยทางมัน
เออมันเงียงอะนะมันมันลงดี
ว่าแกแนวไหน
สองเถ่าครับสองเถ่า
เบียบจังสี่นะแม็ก
มันเงียงไม่ดีได้
โบกเงียงจังสี่โอ้ยข่อยว่าเอา
อย่าเถียงกันเถาอย่าเถียงกัน
เออข่อยก็พลาดเข้าป่าผู้โดยสัตว์ลงขีดตก
เอาใหม่ดีกว่าวะ
เออก็ได้ใจมาหาเงินเลยไม่สัตว์เฮ็ดลิ้น
อืม
มันจะมาเงียงอยู่ มันลงเบาดีไหนเงียงลงอย่างไร
แต่ขึ้นก็ยังยากก็แห้งเรือลงอีกนี่มันยากอีก
หมดแล้วลมอุ้มไว้เนาะคือไปเนาะ
โอ้ครับ พี่น้องมงไฟหลายครับ
ว่ามันเรียนไปหมดอย่าไปไก่เด้เฮ้ย เฮ้ยถอยขัด
สามร้อยสามสิบ
โอ้
แล้ว
ขนาดมันเรียนไหนนี่
ครับแล้วครับ
เก้าสิบสาม
เรดาร์ว่าหัวแลนะครับสามร้อยสามสิบ
หัวดอกเลยพอขึ้นสูงกว่าหมูเลยนี่
แม่
ขึ้นสูงยังว่าแต่ว่า
เสียดาย
สามร้อยสามสิบ
เอาครับ
บอกไปหาที่สองบอก
นี่ ชมหน้า
หาที่สองเอาปล่อยเลยปล่อยเลยเนี่ยมาเลยมาเด้อเลยมา
ผู้ถารางวัลน้อยสุดนะครับโบแมนรางวัลสูงสุดเลย
อะขอรับไปครับ
อันนี้สองอันนี้สี่ซีวินะครับ
หาสองหาสอง หาจับมาจ้องเลยไอ้วะพี่มาจ้องเลย
เอานั่งถ่าอยู่เด้อ เนี่ยครับ บรรยากาศสนามครับ
เบอร์ไหนเบอร์เบอร์ไหน
สุดยอด
หาสองนะกรรมการจำเบอร์ใส่ผมนำอ่านี่จุดไปหาสองนะครับหาสองสองร้อยห้าสิบสองนะครับ
โอ้ยเบรก บ้า
นี่คือสุขใจแปดแปดนะครับ
โอ้ เอาเปิดเรียบร้อย
เปิดแล้วก็เห็นตาเปล่าเลยล่ะ เห็นตาเปล่าเลย
อ้อ
อะเบอร์สิบสามนะครับน้องเก้านะครับ
อ๋อ
เบอร์สิบสาม
อ๋อ
อะศูนย์เจ็ดแปดแปดยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
อะเบอร์ยี่สี่นะครับหนุ่มสวนยาง บวกบาบาบังที่สองนะครับ บวกบาบาบังที่สองอะสำหรับพี่น้องเดินทางมาหอดนะครับ ยังเป็นลงทะเบียนมาครับมาตรงจุดที่สี่บังนะครับ
อ้อเหยียดคิงนิ่งเลยวะ
ไปไปบาดบาไป อ่า ไปบาดบาไปแต่มึงได้สี่ร้อยเนี่ยจะได้กับเฮ็ดเมียวะ
เออ
เออใจยาวๆคือหำมันเบิ้งนี่ละบาดบ้า เออที่นี่ไม่ได้มากพระโศกช่วยนะครับ นี่คือบาดบ้านะครับบริสิบแปดคนนะครับ
โอนได้บ่นะ
สภาวินทั่วนะครับ
โอนรายการมาหน่อย
อะไปพ่อบัตรปากเลยครับปากเอาหางบัตรนะครับเด้อ
ไป โชคหมานจงเป็นของเจ้า
เอาหางบัตรไปนั่นนะครับ อ่าเดี๋ยวแยกกรรมการเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเขามาหลายละ
โอ้ย
ก็ต้องใช้กล้องที่นี่
นี่ หางขาดแล้ว
อาหารขาดบ่
ไม่แดงแดงนี่แหม่
อะเบอร์ไหนเป็นสามเก้าด้วยครับเด้ออะมาจำไฟด้วยสามเก้าครับสามเก้านะครับ
ขึ้นสูงคักบังนี่เปิดระเบิดทึ่ง
แน่นอนเหลือเกิน
เนี่ยนะครับ บรรยากาศสนามสจ.น้อยนะครับ ชิงง้อมันนี่
ว่าจะบอกคนจะบ่หลายนี่หลายแห้งนะครับ
ไฟเขามาตีเบอร์ครับ
นี่นะครับบังไฟ อะสำหรับพี่น้องเดินทางมาหอดนะครับ ตอนนี้
หันมาตั้งปีผลกรรมการ
เรดาร์ทีมคนมักมวนถึงแล้วนะครับ อะขอบ ยอดเยี่ยมมากๆสถานที่โล่งโจ้งเหลือเกิน
อะ ตีเปอร์ครับ
อะมาลงทะเบียนเลยครับมาลงทะเบียนเลย
ทะเบียนนะ
ถึกใจคักแฟนไฟปลูก
ไฟบ่ต่ำกว่าร้อยบ้าง
อะมาลงทะเบียนเลยครับพี่น้อง
เอ
โอ้ยไอ้คักเนี่ย
โอ้ระเบิดตัวนี่ โอ้ระเบิดเลยบางนี่
อย่อยย่อยหนีเก้ไอโอ้ยหามันเลย
ไปล่ะ
อยู่ถึงนี่ฮะ
ผู้ใดล่ะ ไม่ดากว่ะ
โอ้บ่แมนบ่แมน
ไปไปเออ
รางวัลหน่อยสุดสับ
โอ้ยอ่อนอีหลีน่าจะเอ้ยเอาไว้ดู
โอ้บ่แมนบ่แมน
บ่สามารถสิบรรยายให้พี่น้องฟังได้นะครับบังไฟเขามันหลาย ครับพี่น้องต้องเข้าใจนะบอกไฟหลายนะครับเขาต้องสวนออกเทละซีบ้างนะครับ ไปเลยเทละซีไปเลยเทละซีบ้างนะครับสามสจหน่อยนะครับนี่ครบสอง
เทพิชา เทพิชาเลย
อะสนามสจ
เล่นกันมองนี่ละ
จุลจุลยันยันผ่านบางกล่องขึ้นมากรรมการ
อะดูพี่น้องแล้วจุดแล้วยังๆไปบ้างกล่องเลยครับเด้ออ่าเบิ่งกล่องน้ำแน่นะครับบางไฟมันสีหาย ครับ มันเป็นบางกล่องคณะกรรมการเพิ่นนะครับ
เออออกนิ่มทีละเกิน ไปหยุดไป
อ่าเบอร์ไหนอ่าเบอร์ผู้ใดพร้อมปักเลยครับปักเลยบอกไป
เปิดเรียบร้อย เอาพี่น้องชมบรรยากาศสนามสจหน่อยนะครับ รุ่นไม่เกิน 16 เซนนะครับ 15 ไม่เกิน 16 เซนนะครับบังไฟตอนนี้ลอยก็บังแล้วนะครับ ปิดรับสมัครแล้วครับเพราะบังไฟมันหลายครับ มันยานจุดประเมินครับ
จุดไปแล้วเพื่อนบอก
สุดยอด
มาจุดแล้วจุดแล้วเอ้ยผมเหมือนตอนนี้ไปยืนหลังกรรมการมาตัวนี้
พี่น้องเฮา นี่กรรมการทั้งปี
จุดแล้วเขาไปยืนหลังกรรมการ
สุดยอดครับ
อ่าผมปล่อยเลยพละหาบังนะครับ
สุดยอดสนามอีกสนามหนึ่งนะครับ
อ่าไปจุดแล้วครับ
โอ้
สามร้อยสี่สิบเบอร์สามสิบเอ็ด
สุดยอด
อ่าจำเบอร์โบกนะครับจำเบอร์โบกไว้ด้วยครับเด้อจำเบอร์โบกไว้บัตรคิวนะครับอย่าไปบัตรคิวเลยอ่าจุดแล้วยามาคณะกรรมการนะครับบ่สามารถสิบรรยายพี่น้องฟังได้จุดแล้ว
โอ้ย
ครับ
สุดยอดการเดินทาง
นี่ยังพี่น้องถูกติ้งเลยนะครับ นี่ยังถูกติ้งเลยแต่หากผิดพลาดแปดแปดยกมือนะครับเออแปดแปดยกมือนะเพื่อนนั่นเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดแปดเด้อเดี๋ยวรอสัญญาณนะครับมีกรรมการหลังบ่แปดแปดเอาแปดแปดไปเลยแปดเจ็ดไปเลย
เอ้ย นิ่มซะเหลือเกิน นิ่ม
ไอ้ยิงรับแปดแปดไอ้ยิงรับแปดแปดนะครับไอ้ยิงรับแปดแปดไอ้จุด
อะ
ไฟว่าต่ำกว่าร้อยเนาะ
เราไปหาคณะกรรมการนะครับไปข้างหลังเลย ไปลูกไปหมายเลขเจ็ดสิบโอ้หาหาเลย
ไป
ไปได้ไปได้ไปได้ โอ้อย่าลองลูกอย่าออกอย่าออกเพื่อเจ็ดสิบอย่าออก
พี่น้อง บรรยากาศสนามกระคักบังไฟกระหลายปลากระหลับสาบเลย
หมายเลขเจ็ดสิบเป้ามาอยู่เป้ามาอยู่ โอ้ต้องไปหลายขาดไปลูกไป
อ๋อ
ห้วย
อ๋อ
สั่นละบาด
แชมป์เก่าเจิด
โอ้ยจุดบังไฟทางได้มาบอกแล้วทันเลยครับตอนรักษาทุก
ไปเลย
บ่บอกเขา
ขอจะรุ่นใจนะเด้อมันหลายนะครับขอคุณพี่น้องนั่นละครับขอที่เรียบแน่อ่าบ้านไหนพร้อม
ไปแล้วแล้วบ่บอกว่า
พร้อมพร้อมพร้อม
ยกมือขึ้นไปก่อนเลยพร้อมไม่สุบังพร้อมไม่สุบัง
ไป
ไปประกาศนะครับออกร่มนะครับออกร่มอาหารที่ซื้อพร้อมห้าสิบปีไปบินไปครับย้ำบังนะครับ
สูงคักวังนี่
สองร้อยผ่านไป
โอ้ยหาได้หกเบอร์เก้าสิบสามเบอร์เก้าสิบสามเดด้า
เออเออ
พ่อแม่ผ่านไปแล้ว.